ขอทบทวนเรื่องการเดินจงกรม ก็เดินเป็น แถว ฉะนั้น ขอให้รักษา จังหวะการเดินให้พอดีกับ คนอื่น ไม่เร็ว เกินไปไม่ช้าเกินไป ให้เดินเหมือนกับคนที่อยู่ข้างหน้าเราทุกคนอย่างนั้นก็ ไม่ได้ มันกินเกอ หลายขาแต่ว่ามีระเบียบ <coughs> ในการ กำหนด จิตใจเริ่มต้นให้ อยู่กับกาย ทุกส่วน เดินรู้อย่างผ่อนคลาย คือความรู้สึกในกายตั้งแต่ศีรษะไปถึงเท้า ให้รู้สึกกายเดิน ไม่ใช่เราเดินกายเดิน พอเรา รู้สึกอยู่ในปัจจุบันชัดเจน ว่า ในระหว่างการเดินนี้เราจะไม่เอาอดีตมาคิดไม่เอาอนาคตมาคิด ไม่เอาปัญหาชีวิตมาคิด ไม่เอาเรื่องที่ชอบมาคิด ไม่เอาเรื่องที่ไม่ชอบมาคิด แต่เราจะอยู่ในปัจจุบัน พอเรารู้สึก อยู่ พอใจอยู่กับธรรมชาติของกาย แล้วให้กำหนดสติอยู่ที่ฝ่าเท้า ความรู้สึก ที่ฝ่าเท้าสัมผัสกับพื้น ซึ่งเราจะใช้คำบริกรรม พุทโธ หรือคำบริกรรมอื่นที่เรา ชอบ มาใช้กำกับ ก็ได้ หรือเราจะ กำหนดอย่างอื่น ก็ได้อย่างเช่น กำหนดความรู้สึกในโครงกระดูก ตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า ในระหว่างการเดิน เมื่อเรา เดินเป็น แถวอย่างนี้ จุดสังเกตในทางจงกรมคือต้นทางกลางทางปลายทางไม่มี นั้นเรา ใช้ต้นไม้ หรือเครื่องหมายต่างๆที่อยู่ข้างทาง เป็น เครื่อง เตือนว่า อยู่ในปัจจุบันหรือไม่ นั้นแทนที่ เราจะเดินเป็น เป็นทางยาว แล้วก็เดินจากจุดสังเกตข้อที่หนึ่งไปถึงข้อที่สอง แล้วก็ตั้งต้นใหม่จาก เครื่องหมายที่สองไปถึงเครื่องหมายที่สามเป็นต้น คือตัดเป็นช่วงสั้นๆจะได้ ป้องกัน ไม่ให้จิตใจเราวอกแวก หรือถ้าหลง ถ้าเริ่ม เพลินกับอารมณ์ เราจะได้รู้สึกตัวและ ตั้งต้นใหม่